วิเคราะห์บอล by เพมโต Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลที่ลงทุนในค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราเบนเทนล้มโต๊ะ Channel ในศึกการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนครับ ระหว่างคิโรนาจะเปิดบ้านต้อนรับมือกันมาเยือนกรานาด้าต้องพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรื่อยกันเลยครับ สำหรับคู่นี้ครับเจอกัน สี่ เกมหลังสุดครับกิโรนาชนะสองนะครับกรานาด้าชนะหนึ่ง พวกเขาเคยเจอกันเมื่อปี สองพันสิบ ในเซกุนดาดิวิชั่นนะครับหรือว่าลาลีกาสเปนสองเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับกิโรนาชนะ สองศูนย์ กรานาด้าชนะ สองหนึ่ง ส่วนในทัวร์นาเมนต์เออขอไปครับทัวร์ในซีซั่นนี้นะครับ <coughs> เคยเจอกันแล้วนะครับเกมแรกกิโรนาก็ต้องบอกว่าบุกไปเอาชนะ กรานาด้ามาได้ สี่ ประตูต่อ สอง ครับ มาดูกันที่ผลงาน ห้า เกมหลังสุดครับในฝั่งของกรานาด้าแพ้ สี่ เกมรวดจาก ห้า เกมหลังครับพวกเขาชนะแค่โอซาซูน่าเกมเดียวนอกนั้นนี่ แพ้ให้กับเซลตาบิโก้ในเกมล่าสุดครับแพ้ราโยวายโยกาโนแพ้มาดริดแล้วก็แพ้เซบีย่าในฝั่งของกิโรนานี่ชนะ สาม จาก ห้า นะครับเสมออาราเบสแพ้แค่เบียเรอัลนัดล่าสุดถล่มบาเลนเซียในเกมเยือน สามหนึ่ง ครับชนะบาร์เซโลนา สี่สอง แล้วก็ชนะ ลาสพามัส สอง ประตูต่อศูนย์ ตอนนี้ก็แน่นอนแล้วครับว่ากรานาด้าเนี่ยตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเดียวกับในฝั่งของคาดิสนะครับเรียบร้อยแล้วเพราะว่าต่อให้เกมสุดท้ายคาดิสชนะก็ไม่มีผลอะไรกับมายอร์กาแล้วนะครับก็ไปว่ากันใหม่ครับปีหน้าในฝั่งของ กรานาด้านะครับต่อให้ชนะวันนี้นะครับก็ไม่สามารถแซงบาร์ซ่าได้นะครับจบที่สามแล้วก็ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในฤดูกาลหน้าก็ถือว่าปีนี้ผลงานของกิโรน่าดีจริงๆนะครับทั้งในเรื่องของระบบทีมในเรื่องของฟอร์มการเล่นวันนี้เล่นต่อหน้าแฟนๆนัดสุดท้ายก็ต้องมาดูว่าจะจัดตัวผู้เล่นลงมาอย่างไรครับสำหรับเฮดโค้ชคนเก่งอย่างมิเชลส่วนในฝั่งของโคเซ่ รามอนซาโดวาลนะครับวันนี้จะไม่มี ยูซูนี่กับนะครับคามิลจอร์จเวสแค่สองตำแหน่งส่วนเจ้าบ้านเนี่ยก็ไม่มีแค่มิเกลโกเตเลสที่เป็นตัวเก่งครับนอกนั้นก็ถือว่า full team ครับคิโรน่านำทัพโดยอักเต็มนะครับดอฟบิก ตรงกลางมีเอเรล่าครับมาตินกาเซียแบ็กซ้ายเออฟูลแบ็กทางซ้ายเป็นปอตูครับทางขวาเป็น แทนการสคอปนะครับแนวรับมีดาวิดโลเปสนะครับเอลิกกาเซียและก็เดลิบินรวมไปถึงอาโนมาติเนสผู้รักษาประตูเป็นเปาโลกาสนิก้านะครับในฝั่งของกานาดาครับ สี่สี่สอง ครับวันนี้ใช้ผู้รักษาประตูเป็นอากุสโตนะครับบาเทลล่าแนวรับมีมิคาเอลลูบิโอนะครับ อิกนาซีมิเกลนะครับแบ็กซ้ายเป็นคาร์ลอสเนวาแบ็กขวาเป็นบูโน่เมนเดสตรงกลางสองตัวเป็นมาตินฮองล่านะครับกับเคลาดกัมบัวทางปีกซ้ายเนี่ยเป็นเตโยนะครับคาเบนัวทางขวาเป็นฟากุนโดเปเลสที่หน้าคู่วันนี้เป็นมาชอัตอาริโซกับลูคัสโบเอ ก็ต้องบอกว่า line up ในฝั่งของกานาดาดูเป็นรองอยู่แล้วครับทุกตำแหน่งทุกอย่างนั่งลงเล่นเกมเยือนเกมสุดท้าย แล้วก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของนักเตะพวกเขาตอนนี้ก็คือถอดใจไปแล้วนะครับไม่ไม่ได้มีใจจะลงเล่นอะไรในลาลีกาสเปนแล้วต่างกันกับกิโรน่านะครับที่วันนี้จะลงเล่นต่อหน้าแฟนๆนะครับเป็นเกมสุดท้ายในบ้านแล้วก็เชื่อว่าจัดผู้เล่นช่วยขนาดนี้มิเชลคงจะต้องเน้นเป็นพิเศษครับเรทราคาเปิดมาสองลูกนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับวันนี้โอ้โหลูกทีมของ มิเชลถือว่าอยู่กันเพราะละห้ามตาครับทั้งกาเซียเอเรล่า นะครับแล้วก็กองหน้าตัวความหวังอย่างอาร์เต็มนะครับดอฟฟิกวันนี้พร้อมงอตะข่ายราคาล่าสุดเปิดมา คิโรน่าต่อสองลูกนะครับยังไงก็ต้องต่อผมมองว่าในบ้านพวกเขาจะชนะได้แบบพอดีคำครับ สองถึงสาม ประตูต่อศูนย์ฟันธงว่ากิโรน่าวันนี้ในบ้านน่าเชียร์ครับขอให้ทุกท่านนะครับที่แทงกิโรน่าโชคดีรับทรัพย์รับตังค์ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมครับจบท้ายคลิปนี้ยังคงมีสเต็ปสามมาฝากกันเหมือนเดิมเช่นเคยทุกวันนะครับฝากติดตามผลงานขอให้ทุกคนมีความสุขในค่ำคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ